When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
เรียนใช่ไหมนะคะใครไม่ทำจัดการซะใครทำแล้วนะคะ ได้ใครทำแล้ว เดี๋ยวเอาสมุดออกมาดู
0.522 ซ้ำ
ค่อยๆอธิบายค่ะช้าๆเพื่อนฟังไม่ทัน
หลังจากนั้นให้เขียน 0.522 ซ้ำเป็นรูปทศนิยมซ้ำแบบเดิมก็คือ n เท่ากับ 0.5222 คูณทั้งสองข้างของสมการ 1 ด้วย 10 จะได้ 10n เท่ากับ 10 คูณ 0.5222 นั่นก็คือ 10n เท่ากับ 5.222 และคูณทั้งสองข้างสมการ 1 ด้วย100 100 จะได้ 100n เท่ากับ 100 คูณ 0.5222 จะได้ 52.222 และลบสมการที่ 3
เลื่อนขึ้นไปหน่อยค่ะ ดูด้วยมันตกหน้าจอ ขยับไปทางซ้ายหน่อย
แล้วนำสมการ 3 มาลบด้วยสมการที่ 2 จะได้ 100n ลบ 10n เท่ากับ 52.222 ลบ 5.222 90n จะเท่ากับ 47 ดังนั้น n จะเท่ากับ 47 ส่วน 90
ไม่มีใครสงสัยเหรอคะ ทำไมต้องเอา10มาคูณเอา100มาคูณ ทำไมเอา10มาคูณก่อนทำไมเอา10มาคูณ สุภวุฒิต้องอธิบายด้วยทำไมต้องเอา10มาคูณบอกเพื่อนไปด้วย
เหตุผลที่ต้องเอา10มาคูณเพราะเนื่องจากมีทศนิยมซ้ำ1ตำแหน่งเท่านั้นครับ ที่ซ้ำและเหตุผลที่คูณด้วย100เพราะว่ามีทศนิยม2ตำแหน่งครับ
แล้วไงอีก สองตัวนะคะไม่สองตำแหน่งเพราะว่ามันซ้ำตลอดเยอะนะคะ
2ตัว
มีตัวเลขหลังทศนิยม2ตัวแล้วก็100มาคูณมีตัวเลขซ้ำ1ตัวแล้วก็เอา10เลขไม่ซ้ำ1ตัวแล้วก็10มาคูณนะคะ ถูกต้องนะคะ เอาถ้าใครยังเห็นไม่ชัดเจนดูเลยนะคะดูจากสไลด์ เอาค่ะ ตรวจเลยนะคะ ให้ n เท่ากับ 0.522 ซ้ำ นะคะให้ n เท่ากับรูปเดิมของโจทย์มันก่อนแล้วเขียนในรูปเดิมในรูปของทศนิยมซ้ำก็เป็น 0.52222 เป็นสมการที่1คูณ100คูณสมการที่1ด้วย100เพราะมีตัวเลขหลังจุดทศนิยม2ตัว2ตัวนะคะ แล้วก็100คูณก็จะได้นะคะ100คูณ n ได้ 100n คูณทั้งคูณทั้งสองข้างนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเท่ากับเครื่องหมายเท่ากับต้องแสดงว่าสองข้างต้องเท่ากันคูณทั้งคูณทั้งสองข้างสมบัติของการเท่ากันเอา100คูณ n ได้ 100n เอา100ไปคูณนะคะ 0.5222 ก็ต้องได้52ก็จะได้ 100n เท่ากับ 52.222 เป็นสมการที่2ต่อไปเราก็มาพิจารณาต่อนะคะมันมีตัวเลขไม่ซ้ำ1ตัว ดังนั้นเราก็เอาคูณด้วย10ก็จะเป็นคูณสมการที่1นะคะใช้สมการที่1เป็นหลักในการคูณ คูณสมการที่1ด้วย10เอา10ไปคูณ n ได้ 10n 10คูณ 0.5222 ก็จะได้ 5.222 เป็นสมการที่3ต่อไปเราก็จะใช้สมการที่2กับสมการที่3เราก็พิจารณาดูว่าสมการที่2กับสมการที่3นะคะ สมการไหนมากกว่าแล้วก็เป็นตัวตั้งสมการไหนน้อยกว่าแล้วก็เป็นตัวลบ สมการที่2มากกว่าเราก็บอกนำ สมการ2ลบด้วยสมการที่3สมการ2ลบด้วยสมการ3นะคะใครทำแล้วตรวจสอบไปด้วยนะคะ 100 n ลบ 10 n เหลือ เท่าไหร่คะ 90 n เอา 5 ไปลบ 52 ก็เหลือ 47 ดังนั้น 90 n ก็เท่ากับ 47 นะคะ 52 ลบด้วย 5 นะคะ เหลือ 47 ต่อไปแก้สมการ 90 หารทั้งสองข้าง ด้านซ้ายก็จะเหลือ n ด้านขวาก็เป็น 47 หารด้วย 90 นะคะ ก็ดูว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นหรือยังคะ ถ้าเป็นแล้วเราก็ตอบ นั่นคือ 0.522 ซ้ำเท่ากับ 47 ส่วน 90 ตอบ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากเมื่อกี้เพื่อนก็มาอธิบายให้ฟังแล้วนะ วันนี้สุภวุฒิได้คะแนนไปแล้วนะคะ ใครต้องการคะแนนข้อต่อไปให้ได้เลยนะคะ มาดูวิธีลัด อีกวิธีหนึ่งนะคะ มีทศนิยมซ้ำหนึ่งตัวก็มีส่วนเป็น 9 ไม่ซ้ำหนึ่งตัวก็มีส่วนเป็น 0 ดังนั้นส่วนก็คือ 90เรานำตัว เลขหลังทศนิยมมา2ตัว ลบด้วยตัวไม่ซ้ำใช่ไหมคะตัวเศษ ตัวเศษเอาเลขหลังจุดทศนิยมมาลบด้วยตัวไม่ซ้ำนะคะ ตัวส่วนนะคะ ตัวซ้ำเป็น 9 ตัวไม่ซ้ำเป็น 0 52 ลบด้วย 5 ก็เหลือ 47 47 ส่วน 90 ตอบจบ อ้าวข้อต่อไปใครจะมาทำ ข้อต่อไป
ให้ n เท่ากับ 0.4848 ซ้ำ ดังนั้น n เท่ากับ 0.484848 สมการที่ 1 คูณทั้งสองข้างของสมการที่ 1 ด้วย100ด้วย 100 จะได้ 100n เท่ากับ 48.484848 สมการที่ 2 สมการที่ 2 ลบด้วยสมการที่ 1 จะได้ 100n ลบ n เท่ากับ 48.484848 ลบด้วย 0.484848 99n เท่ากับ 48 ดังนั้น n เท่ากับ40เศษ48ส่วน 99 ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเท่ากับ 16ส่วนเศษ16ส่วน 33 นั่นคือ 0.4848 ซ้ำเท่ากับเศษ48ส่วน 99
หายอะไรไปหน่อย หายจุดไป2จุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เท่ากับ 16เศษ16ส่วน 33 คำตอบคือเศษ16ส่วน 33
ดีมากตบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะ ให้ n เท่ากับ 0.4848 ซ้ำนะคะเอาโจทย์มาก่อนแล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำนะคะรูปเดิมให้เป็นสมการที่ 1 0.484848 นะคะ เป็นสมการที่ 1 ต่อไปจะเห็นว่าเป็นทศนิยมซ้ำทั้ง2ตัวเลยเราก็มาดูจะเห็นตัวเลขอยู่หลังทศนิยม2ตัวเราก็เอา100มาคูณนะคะ100มาคูณก็ได้ 100n คูณทั้งสองข้าง100คูณ 0.4848 ก็ได้ 48 นะคะจุด4848 อันนี้มันเป็นทศนิยมซ้ำทั้งสองตัวเราก็ไม่ต้องใช้อะไรคูณแล้วนะคะใช้100อย่างเดียวนะแล้วก็เอาสมการที่2ตั้งลบด้วยสมการที่1สมการที่2 100n เท่ากับ 48 เอาสมการที่1มาลบนะคะก็คือเอา100ด้านซ้าย100ลบด้วย n ด้านขวาก็48ลบด้วย 0.4848 ด้านหลังนะคะหลังจุดทศนิยมมันก็จะหมดไปนะคะ ก็จะเหลือตัวเลขตัวหน้าตัวเดียว อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่นะคะ90ใช่ไหมไอ้99 100n ลบอะไรคะลบ 1n ก็เหลือ 99n เท่ากับ 48 ต่อไปเอา 99 หารทั้งสองข้างนะคะก็ 48 ส่วน 99 ทอนให้เป็นอย่างต่ำ เอาแม่อะไรทอนเนี่ย แม่3แม่3ทอนก็เป็นเหลือเท่าไหร่คะ16 ส่วน 33 ทอนเป็นอย่างต่ำเราก็ตอบนั่นคือ 0.4848 ซ้ำนะคะ ก็ตอบเท่าไหร่16 ส่วน 33 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ มาดูอีกวิธีหนึ่ง นะ ทศนิยมซ้ำ2ตัว ก็มีส่วนเป็น9 2ตัวคือเท่าไหร่คะ99นะคะเอาตัวเลขไม่เอานะคะเลขหลังจุดทศนิยมมาเป็นตัวเศษส่วนก็คือ99ทอนมาอย่างต่ำจบ3บรรทัด ต่อไป ข้อที่4ข้อที่4ใครจะมาเฉลยเร็วค่ะ ไม้ ดูเพื่อนเลยค่ะ
ให้ n เท่ากับ13ให้ n เท่ากับ 0.2363 6 ซ้ำ ดังนั้น n เท่ากับ 0.2363636 เป็นสมการที่ 1 คูณสมการที่ 1 ด้วย 10 จะได้ 10n เท่ากับ 2.363636 เป็นสมการที่ 2 คูณสมการที่ 1 ด้วย 1,000 จะได้ 1,000n เท่ากับ
อ่าน
236.3636 2 1,000จะได้
ไงนะคะอ่านไงอ่านใหม่
1,000 n เท่ากับ 236.36 36 36
ไม่เถอะ ไม่เป็นไรตื่นเต้นอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
จุด จะได้ 1,000 n เท่ากับ 236.363636 เป็นสมการที่ 3 สมการ 3 ลบด้วยสมการ 2 จะได้ 1,000 n ลบ 10 n เท่ากับ 236.363636 ลบ 2.363636
เอาขึ้นไปหน่อยเอาขึ้นไปก่อน
จะได้ 990 n เท่ากับ 234 ดังนั้น n เท่ากับ เศษ 234 ส่วน 990 ทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะได้ 13 ส่วน 55 นั่นคือ 0.236363 เท่ากับ 13 ส่วน 55 ตอบเศษ 13 ส่วน 55 ค่ะ
ดีมากค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะลายมือสวยด้วยนะคะ นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนทำงานเรียบร้อยมากนะคะนักเรียนจะเห็นเพื่อนก็ทำงานเรียบร้อยนะคะลายมือก็สวยแล้วก็ทำงานเรียบร้อยขีดเส้นเรียบร้อยบางคนทำกันบ้านมาไม่ยอมขีดเส้นเลยขั้นข้อนะคะใต้วิธีทำใต้คำว่าตอบไม่ขีดเส้นมาเลยครูต้องมานั่งขีดให้ต่อไปครูจะขอค่าจ้างในการขีดด้วยนะคะ เพราะว่านักเรียนไม่ยอมขีดเส้นใต้มาเวลาครูตรวจงานนี่ตาครูลายหมดเลยไม่รู้ข้อไหนเป็นข้อไหน อ้าว นะคะนักเรียนก็จะเห็นเพื่อนมานำเสนอผลงานแล้วนะคะที่ทำมานะก็จะเห็นในหลายรูปแบบแต่เพื่อนทำได้ดีนะคะเรียบร้อยสะอาดแล้วก็สวยงามนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อ้าวมาดูเลยค่ะ ให้ n เท่ากับ 0.236363 นะคะมาเฉลยอีกทีหนึ่งนะคะ ดังนั้น n เท่ากับ 0.2363636 นะคะไปเรื่อยๆคูณสมการที่ 1 ด้วย 1,000 นะครูเอา 1,000 คูณก่อนนะคะไม่เหมือนเพื่อนเมื่อกี้นี้บอกแล้วเราจะใช้อะไรคูณก่อนก็ได้ที่ 1,000 เพราะมีตัวเลขหลังทศนิยม 3 ตัวแล้วก็คูณด้วย 1,000 นะคะ ก็จะได้ 1,000 n เท่ากับ 2.36363636 เป็นสมการที่ 2 ต่อไปเราก็มาพิจารณาตัวเลขหลังจุดทศนิยมมันมีซ้ำ2ตัวไม่ซ้ำ1ตัวนะคะตัวเลขไม่ซ้ำ1ตัวเราก็คูณด้วย10แล้วก็นำ10มาคูณนะคะก็จะได้นำ10มาคูณสมการที่1นะคะ ก็จะได้ 10n เท่ากับ 2.363636 ต่อไปเรานำสมการตัวมากตั้งก็คือ 1,000n นะคะสมการที่2มากเอาตั้งลบด้วยสมการที่น้อยก็คือสมการที่3แล้วก็เป็น นะคะสมการที่2ลบสมการที่3 1,000n ลบด้วย 10n นะคะเท่ากับ 236.36363636 ลบด้วย 2.3636 ไอตัวเลขหลังทศนิยมมันก็จะหมดไปมันลบกันหมดไปนะคะก็เอา2มาลบ236ก็เหลือ234นะคะ 1,000n ลบ 10n เหลือ 990n เท่ากับ234นะคะต่อไปเอา990หารทั้งสองข้างแก้สมการ ก็ได้ n เท่ากับ234ส่วน990ทอนเป็นอย่างต่ำ ได้13ส่วน55แล้วก็ตอบแค่นี้เอง ตอบ13ส่วน55นะคะ อันนี้ก็เท่ากับเฉลยการบ้านเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำไปจัดการทำให้เรียบร้อยนะ วันนี้ก็คงยังไม่มี นะ อ้าวดูอีกวิธีหนึ่ง วิธีลัด นะคะมีส่วน ทศนิยมไม่ซ้ำ1ตัวก็มีส่วนเป็น0ซ้ำ2ตัวก็มีส่วนเป็น99เพราะนั้นก็ส่วนก็คือ990เอาตัว หลังทศนิยมมาเป็นตัวเศษแล้วก็ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำเพราะนั้นก็จะเป็น236ลบด้วย2นะส่วน990เอา2ไปลบ236ก็เหลือ234ส่วน990ทอนเป็นอย่างต่ำ ได้13ส่วน55ตอบ นะคะ ใครยังไม่ได้ทำแบบที่2ก็ทำลงไปทำไปดูเอาไว้ดูนะ ไปทำให้เรียบร้อยนะคะวันนี้ก็คงจะไม่มีการบ้านให้ไปจัดการนะคะให้เรียบร้อย เพราะว่าคราวที่แล้วครูให้การบ้านนักเรียนไปชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะนักเรียนไปทำกี่แบบแบบเดียววันนี้สอนไปอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นไปทำแบบที่2นะคะทำแบบที่2ด้วยใครทำแบบเดียวไปทำแบบที่2มาด้วยนะคะชั่วโมงนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ ทำไม